ปืนเตรียมพร้อมตามที่กำหนดในคำอธิบายสนามท่าทางกำหนด ท่าทางตามที่กำหนดในคำอธิบายสนามถ้าไม่ระบุต้องยืนตรงและหันหน้าเข้าสนาม นักกีฬายืนจุดที่กำหนด ยืนจุดที่กำหนด ไม่ได้คำสั่งบอกยืนจุดที่กำหนดถ้าไม่บอกต้องหันหน้าเข้าสนาม โอเค ปล่อยมือปล่อยตามธรรมชาติค่า F3 เริ่มยิงท่าที่ PR สั่งยิงใหม่แล้ว Are you ready? Ready? Stand by. สั่งหยุดได้นะ ไม่ใช่ stand by พี่ทำไมไม่ปล่อยเอ้าก็ผิดท่าปล่อยได้ไง นะ Pro timer เนี่ย นักกีฬาไม่รู้นึกว่าหน่วง3 วินาทีไม่มีหน่วงนะครับ Pro timer อยู่กับมือโปรมืออยู่กับมือ RO นะ อย่าใส่หน่วงเวลา ไม่พร้อมไม่ปล่อยผิดท่าไม่ปล่อย นั้น RO ไม่ปล่อยก็ได้ stand by เอียงแล้ว กลับมาเอาใหม่ stand by พร้อมถึงจะปล่อย นะครับ ต้องไม่สัมผัสปืนถือปืนเครื่องช่วยบรรจุแม็กหลังคำสั่ง stand by มือต้องว่าง เว้นแต่แขนท่อนล่างโดนปืนได้ ห้ามบังคับให้ชักปืนจากซองด้วยมือไม่ถนัดคำสั่งให้ชักปืนจากซองด้วยมือไม่ได้ ห้ามทำคำสั่งแบบนี้ British อันนี้ผิด ห้ามบังคับให้เอาปืนเข้าซองหลังสัญญาณเว้นแต่กรณีเพื่อความปลอดภัย บังคับให้เอาปืนเข้าซองนะครับ หมายถึงว่ายิงยิงยิงไปเสร็จปั๊บลงคุกเข่าคุกเข่าเอาปืนเข้าซองก่อนแล้วขึ้นมาแล้วก็ค่อยชักใหม่ไม่ได้ห้ามไม่ได้เขาจะเอาเข้าซองคือเลิกแล้ว นะครับเพราะการผ่านลำตัวการผ่านขา นะครับนอกจากชักเข้ากับชักออกแล้วเนี่ย ได้แค่2 ครั้งนะนอกนั้น DQ หมด และปืนต้องไม่บรรจุหรือเตรียมพร้อมในข้อ 8.1 ฝ่าฝืน DQ นะครับ การสื่อสารในสนาม Range Command คำสั่งแรก เวลาคุณเจอกับนักกีฬา ยิ้มหนึ่งที แล้วพาไปที่ที่ แล้วพูดคำว่า load and make ready ไหนพูดดิครับหนึ่งสองสาม แสดงว่าเก่งภาษาอังกฤษด้วย load แปลว่า บรรจุ and make ready ภาษาไทยก็แปลง่ายๆ บรรจุพร้อม คนก็งงบรรจุพร้อมมันพร้อมตรงไหน คือเขาแปลแบบนี้ load and make ready บรรจุและเตรียมตัวให้พร้อม เพราะนั้นนะบรรจุพร้อม ไปดูไปฟังทหารฟัง ก๊อปปี้มันเลย แปลตรงเป๊ะบรรจุพร้อม นะครับ load and make ready อันนี้นิดนึงติดตัว R นิดนึง ready ready อย่า lady เคยเจอมาแล้วในการ load and make ready hey <laughs> make lady ผมทำไม่เป็น I'm man I'm man not lady <laughs> หรือ make ready ถ้าเราสั่ง make ready หมายถึงปืนเปล่าๆปืนไม่บรรจุไม่ต้องสั่งโหลดนะครับการใส่แมกกาซีนถือเป็นโหลดนะถ้าบอก make ready คือปืนเปล่า make ready เขาก็ปืนเปล่าทำอะไร make ready ready เพราะปืนเปล่าๆเอาไหมครับ ในคำสั่งเริ่มทำการยิงคือหลังที่คำสั่งนี้นักกีฬาต้องหันหน้าเข้าสนามในทิศทางที่ปลอดภัยสวมแว่นเรียบร้อยเตรียมพร้อมปืนตามวิธีการที่ได้รับฟังมา เตรียมปืนแบบไหนนะครับ จะสั่งต่อเมื่อนักกีฬาอยู่ในพื้นที่เริ่มยิง และห้ามออกจากพื้นที่นั้นอีกแล้ว Load and make ready ลืมของไม่ต้องนะ ถ้าจะเดินออกไปก็บอก RO ถ้าไม่บอก RO นี่ แนวปืนได้เหมือนกันนะเนี่ย จนกว่าจะได้สัญญาณเริ่มยิงฝ่าฝืนผิดกฎ 10.6.1 และถ้าปืนหล่นหลังจากคำสั่งนี้ DQ เมื่อสิ้นคำสั่ง load and make ready หมายถึง course of fire เริ่มขึ้น การเริ่มยิงเกิดขึ้นหลังจากคำสั่งนี้ load and make ready หยิบปืนปั๊บหล่นปุ๊บยังไม่ได้โหลดไม่สน course of fire เริ่มขึ้นโหลดเมื่อไหร่ DQ มานั้น เวลาเริ่มขึ้นแล้วข้ามเส้นแดงมาแล้ว โอเคนะโอเคนะครับ Are you ready? ไหนพูดพร้อมกันนะครับ1 2 3 Are you ready? ปกติก็ accent นิดนึง Are you ready? นะครับต้อง เดี๋ยวเจอป๋ากอนดอน ถ้าป๋ากอนดอน แกเป็น RO อเมริกานะประสบการณ์3ดาวรู้ไหม3ดาวคืออะไร ดาวละ5ปีอ่ะ เป็น IROA มาดาวละ5ปีอ่ะแกมี3ดาวอ่ะป๋ากอนดอนตัวใหญ่มากมาสอนผมก็ตอนที่แกสอนผมอ่ะปี2003อ่ะ นั่นน่ะสอนแล้วอ่ะ เป็น IROA แล้วอ่ะแกจะตะโกนมัน
ตอนนี้หลายดาว
Are you ready? โอ้โหเหมือนนั่นนะเหมือนอะไรนะอะไรภาคหนัง Are you ready? Stand by. เสียงแกเท่มากเอกลักษณ์เลยใครเสียงป๋ากอนดอนเรารู้เลยแต่แกใจดี เมื่อนักกีฬาไม่จำเป็นต้องตอบรับนะครับ Are you ready? ไม่ต้องถามซ้ำนะ Are you ready? Are you ready? ไม่ต้อง Are you ready? ถ้านิ่งโอเค Are you ready? No No ก็ no ถอย เอาใหม่ลอง Are you ready? ถ้านิ่ง ปล่อยคำสั่งต่อไปเลย ไม่ต้องตอบรับแต่ถ้าตอบรับดีนักกีฬาตอบรับจะดีนะครับ ยกเว้นว่านักกีฬาไม่พร้อมบอก RO ก็จะเพิ่มเวลาให้ตามสมควร แต่ถ้า Are you ready? No โอเค อ๋อเห็นนิ่งแล้ว Are you ready? No จะเอาไงพูดเลย Are you ready? No. Oh, come back. Come back. ไปเลย สั่งถอยเลยนะครับ กรณีนี้เพราะอะไร คน Are you ready? เฮ้ยเอาจริงเหรอเอาจริง ใจเย็นใจเย็นบางคน panic ตื่น สนามแรกหรือไม่ก็กำลังวิ่งเฮ้ยถ้ามันชนะมันอีกครึ่งวิมันชนะแล้วเนี่ย เต้น สภาพนี้ไม่พร้อมการแข่งขัน คนที่เต้นขนาดนี้มือมันเกร็งอะดรีนาลีนพล่านมันลั่นได้ง่ายๆทำอันตรายในคนเราสามารถที่จะให้เขาหยุดได้ นะครับ เมื่อถามแล้วตอบรับอย่างดีนะครับหรือนิ่ง นิ่งตอบรับโดยการนิ่งเราเรียกตามภาษาพระว่ารับโดยดุษฎี ดุษฎีแปลว่านิ่งนะ เราจะต่อคำถาม stand by ไหนพูดสิครับ1 2 3 Stand by. Stand by รอ Stand by เตรียมพร้อม หรือภาษาทหารระวัง แน่นอนเลยภาษาทหาร เตรียมพร้อมให้รอฟังสัญญาณสัญญาณจะใช้สัญญาณคำสั่งนี้ตั้งแต่1ถึง4วินาที โดยประมาณเกิน4วินาทียาวไป ใกล้กว่า1วินาทีเร็วเกินไป Are you ready? Stand by ปี๊บตายโหงเลย นักกีฬาก็ด่าแน่มึง stand by แล้วปี๊บเลยมึงจะทำอะไรใช่ไหมหรือ Are you ready? Stand by มึงจะเอาอย่างไรกับกูวะไม่ได้นะคือมีเวลา1-3 นาทีเราก็เหมือนกันเวลาถือ Are you ready? Stand by สิ่งสุดท้ายที่เราจะทำ ก่อนนั้นก่อนที่จะสั่ง stand by กวาดตั้งแต่บนลงล่าง แว่นใส่ไหมหูใส่ไหมซองอยู่ในปืนอยู่ในซองเรียบร้อยเข้า safe ไหมยืนตำแหน่งยืนมือนึงกวาดฟึบ มีเวลา6วินาทีที่จะกวาดทั้งหมดแล้วเตรียมปล่อยตัว RO ตาไวนะ ไวมาก นั้นอย่าคิดว่า RO ไม่เก่งตอนลั่นกับตอน หันมาเสียวๆแวบๆเห็นหมด RO ที่ฝึกมาแล้วจะตาไวมาก stand by นะครับถ้าไม่นิ่ง Are you ready? Stand by Ready ใหม่ได้ ถึง stand by ไปแล้ว ready ใหม่ อย่าปล่อยจนกว่าจะแน่ใจจริงแล้วปี๊บ ดังนั้นถึงบอกว่าอย่า delay ปล่อยตามมือ Stop คำสั่งหยุดเมื่อได้ยินคำสั่งนี้ให้หยุดยิงทันที เอานิ้วออกจากไกหยุดเคลื่อนไหวรอคำสั่ง RO สั่ง stop มีอยู่2กรณีเท่านั้น ขนหัวจะลุกขึ้นชูชัน กูโดนอะไรวะ Stop เป้าไม่ได้ตั้งยิงใหม่ แต่ stop เนี่ยปกติคำสั่ง stop เสร็จปั๊บนะครับคำสั่งต่อมา unload and show clear ทันที อย่าบอกอะไรจนกว่าจะ unload ด้วยเหตุผล